สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ หรือว่าต้นฝ้ายสายสมรนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรนะคะ วันนี้เนี่ยคลิปนี้ฝ้ายจะมาทำเกี่ยวกับการแจ้งแคมเปญต่างๆนะคะ เรื่อง แคมเปญของการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็การออกรถแต่ละรุ่นเนี่ยมี rate การดาวน์ rate การผ่อนเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็ไม่รอช้าเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากรุ่นรถเก๋งที่ขายดีที่สุดตอนนี้ของทาง Toyota นะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มรถ Yaris นะคะ แล้วก็จะเป็นรถ Ativ นะคะ เป็นกลุ่มรถ Eco Car ที่จดทะเบียนไม่เกินเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ ทั้ง 2 เกรดรุ่นนี้เนี่ยจะเริ่มต้นลูกค้าทั่วไปได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ลูกค้าเก่านะคะ จะเริ่มต้นการดาวน์ได้ที่อยู่ที่ 5% นะคะ 5% ของราคารถ อย่างเช่นตัว Yaris เกรดรุ่นสปอร์ตราคา 609,000 609,000 คูณ 5% ก็จะอยู่ประมาณ 34,450 34,450 นะคะ ก็สามารถเริ่มต้นดาวน์ 5% ได้นะคะ แล้วก็ในเกณฑ์การดาวน์ 5% นะคะค่ะ แล้วก็ในเกณฑ์การดาวน์ 5% นะคะ ก็ลูกค้าทั่วไปเริ่มดาวน์อย่างที่แจ้งไปก็คือเริ่มดาวน์ 5% ได้หมดในกลุ่มรถรุ่นรถขออภัยค่ะ รุ่นรถ Yaris Ativ นะคะ แต่เกณฑ์ก็จะมีแบ่งแยกย่อยออกไปนะคะ ก็อย่างเช่น 5% โดยปกติถ้าเกิดการออกรถแล้วดาวไม่ถึง 15% เนี่ยจะต้องมีคนค้ำประกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าที่ดาว 5% เลือกที่จะไม่ค้ำประกันได้ เลือกที่จะไม่ค้ำประกันได้ ไม่ต้องมีค้ำนอกได้ แต่ลูกค้าจะต้องเข้าเงื่อนไขของทาง leasing คือ 1 ลูกค้าอาจจะเป็นเจ้าบ้านนะคะ อาจจะเป็นเจ้าบ้าน มีชื่อเป็นเจ้าบ้าน ก็สามารถที่จะเลี่ยงคนค้ำได้นะคะ ไม่ต้องค้ำประกันได้ 2 ลูกค้าใช้แคมเปญรถคันที่ 2 ผ่อนมาแล้วประมาณ 3 ปี ผ่อนปกติ ไม่มีเลท ไม่มีติดค่างวดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นลูกค้าผ่อนและประวัติดี ที่พูดถึงว่าเคยออกรถหรือผ่อนรถมาแล้ว 3 ปีเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นรถโตโยต้านะคะ อันนี้พูดถึงลูกค้าเคยมีรถนะคะ มีรถยนต์นะคะ ผ่อนมาแล้ว 3 ปีสามารถที่จะดาวน์ 5% ของ Yaris หรือว่า Ativ รุ่นที่ขายดีของเราเนี่ยได้ โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะคะ หรืออย่างที่ 3 ลูกค้าทำงานเป็นระบบเงินเดือนนะคะ เป็นระบบเงินเดือนรายได้ผ่านบัญชี จะมีสลิปแบบเปโลก็ได้ หรือจะขอหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะคะ ก็ลูกค้าสามารถที่จะออกรถดาวต่ำ 5% แล้วก็ไม่ต้องค้ำประกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการดาว 5% เนี่ย แล้วก็ในส่วนของข้อ 3 นะคะ ก็ลูกค้าเนี่ยจะต้องเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนพูดง่ายๆ อย่างที่หนูบอกไปเบื้องต้นจะเป็นขอหนังสือรับรองเงินเดือนมาก็ได้ หรือว่ามีสลิปเงินเดือนเป็นแบบ สลิปคาร์บอนก็ได้นะคะ อายุงานเนี่ยประมาณ 3 ปีนะคะ จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยขอหนังสือรับรองเงินเดือนมาจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่ายืนยันในเรื่องของเวลาเริ่มงานอายุงานได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็ถ้าอายุงาน 3 ปีเป็นรายได้ผ่านบัญชีแบบนี้ก็สามารถที่จะไม่ต้องค้ำประกัน มาเพิ่มได้นะคะ ก็ทั้ง 3 ช่องทางนี้ลูกค้าสามารถออกรถ Yaris หรือว่า Ativ นะคะ แบบไม่ต้องค้ำประกันได้ก็คือออกรถได้คนเดียวเลย แล้วก็ดาวน์ต่ำได้ด้วยนะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยการออกรถคนเดียวจะผ่านไหม จะผ่านหรือเปล่า หรือว่า ยื่นไปแล้วเดี๋ยวไม่ผ่านอีกบอกว่าไม่ค้ำไม่ค้ำแต่พอยื่นไปแล้วก็ไม่ผ่านเสียความรู้สึก เราต้องคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นก่อนว่า ในการที่เราจะไปซื้อรถเนี่ยเหมือนเราไปยืมเงินคนคนหนึ่งเนี่ยค่ะ เขาก็ต้องดูรายได้เรานะคะ ไอประเด็นที่ว่าเรายื่นกู้ต่ำแบบไม่ค้ำได้ คือได้ไม่ค้ำกู้ต่ำได้ยื่นเงินดาวน์ต่ำได้ไม่เป็นไร ก็คือเข้าเงื่อนไข แต่ว่าผ่านไม่ผ่านก็ต้องให้ไฟแนนซ์พิจารณาอีกทีหนึ่งไฟแนนซ์เขาก็ต้องมอง ตัวเราว่ามีรายได้เป็น2เท่าของค่างวดไหมโดยปกตินะคะ ก็อย่างเช่น ถ้าค่างวด 8,000 รายได้ก็ประมาณ 8 2 16 ก็รายได้ก็ประมาณ 16,000 บาทนะคะ รายได้ประมาณ 16,000 บาท ถ้ารายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด แล้วลูกค้าเข้าแก๊ปอย่างที่ฝ้ายบอกมาข้างต้น โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำ ถ้าเข้าแก๊ปทั้ง 2 อย่าง แต่พื้นฐานจะต้องไม่ติดเครดิตเสียนะคะ พื้นฐานจะต้องไม่ติดเครดิตเสีย ถ้าเข้าแก๊ปทั้ง 2 อย่างนะคะ ลูกค้าก็จะผ่านไฟแนนซ์ได้เลย หลังจากยื่นเอกสาร 3 วันทำการก็รู้ผลแล้วค่ะ ดีไม่ดีประมาณสัก 2 วันก็รู้ผลแล้ว ถ้าเข้าแก๊ปแบบนี้นะคะ แล้วก็พอลูกค้าเข้าแก๊ปในข้อแรกไม่ต้องมีคนค้ำนอก แล้วจะยื่นคนเดียวดาวต่ำในรุ่นรถ Yaris Ativ เนี่ย แต่ รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ อย่างเช่นค่างวด 10,000 รายได้ประมาณ 15,000 15,000 ก็คือไม่ถึง 2 เท่า ของค่างวดถูกไหมคะ ไม่ถึง 2 เท่าของค่างวด เราต้องทำยังไง มีวิธีแก้ปัญหาค่ะ ไม่ต้องตกใจ มีวิธีแก้ปัญหาก็คือ สามารถที่จะหาคนมากู้ร่วมได้ ในการกู้ร่วมเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเอารายได้มารวมกัน เพื่อที่จะทำให้ตัวเราเนี่ย มีประสิทธิภาพในการที่จะผ่อนรถคันนี้ได้ เรามีรายได้ 15,000 เรามีรายได้ 15,000 ทำยังไงถึงจะมีรายได้ 20,000 เพื่อที่จะเป็น 2 เท่าของค่างวด 10,000 บาทได้ ก็กู้ร่วมซะ เกณฑ์ในการกู้ร่วมโดยปกติขั้นแรกส่วนใหญ่จะเอาเป็นคนในครอบครัวก่อนนะคะ เป็นพ่อแม่ เป็น ลูกเป็นสามีภรรยาอันเนี้ยกู้ร่วมได้ง่ายๆเลยนะคะแต่ก็จะมีบางไฟแนนซ์ที่สามารถที่จะเอาพี่น้องหรืออะไรเงี้ยค่ะมากู้ร่วมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สรุปก็คือรุ่นรถ Yaris Ativ เนี่ยดาวต่ำ 5% ได้และสามารถที่จะไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน เพิ่มเติมได้นะคะก็สามารถที่จะซื้อได้ด้วยตัวคนเดียวแต่ว่าต้องเข้าแก๊ป มนุษย์เงินเดือนนะคะหรือว่ามีรถมาแล้วผ่อนประวัติดีการครอบครองรถ3ปีนะคะหรือว่าเป็นเจ้าบ้านนะคะนอกเหนือจากนี้ก็จะแล้วแต่เคส by เคสแล้วแต่ว่าลูกค้าจะมีจุดจับอะไรให้ไฟแนนซ์มีจุดจับอะไรที่เป็นจุดแข็งเดี๋ยวไฟแนนซ์เขาจะประเมินอีกทีหนึ่งถ้าไม่เข้าแก๊ปตรงนี้อะไรจะมา ทำให้ตัวลูกค้าแข็งขึ้นได้ในเคสนั้นๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของกู้ร่วมมาเพิ่มในกรณีที่รายได้ลูกค้าไม่เป็น2เท่าของค่างวดนะคะ โอเคขอพูดอีกหนึ่งรุ่นนะคะวันนี้ขออภัยที่จะพูด ให้ฟังเนี่ยเป็น2รุ่นนะคะก็จะเป็นกลุ่มรถกระบะไปเลยนะคะแล้วก็จะเป็นรถเก๋งกลุ่มขายดีก็คือ Yaris Ativ นะคะขอพูดถึง2เกรดรุ่นนี้นะคะเป็น2เกรดรุ่นกลุ่มใหญ่ๆนะคะต่อไป มาในส่วนของกลุ่มรถกระบะนะคะรถกระบะของ Toyota ก็เรียกว่ากระบะ Revo อย่างที่ฝ้ายได้ทำคลิปรีวิวไปในหลายๆคลิปนะคะก็มีทั้ง Smart Cab นะคะมีทั้ง4ประตูนะคะแล้วก็มีทั้งค่ะแล้วก็มาต่อในรุ่นของรถ Revo นะคะในรุ่นของรถ Revo เนี่ยจะมีเกณฑ์การดาวเริ่มต้นคล้ายๆกับรุ่นรถ Yaris แล้วก็ Ativ อย่างที่ฝ้ายแจ้งไปเบื้องต้นนะคะก็คือสามารถที่จะเริ่มดาวที่ 5% ได้แล้วก็มีเกณฑ์ที่สามารถที่จะไม่ต้องใช้คนค้ำได้เช่นกันนะคะสำหรับรถ Revo ที่เป็นรถ Revo 4ประตูขับเคลื่อน2ล้อรถ Smart Cab แล้วก็รถหัวเดี่ยวตอนเดียวนะคะทำไมฝ้ายถึงแยกแบบนี้มันจะมีอีกหนึ่งเกรดรุ่นที่ฝ้ายไม่ได้พูดถึงว่าหลีกเลี่ยงการไม่ค้ำได้ก็คือรุ่น4ประตู 4 wheel หรือ4ประตู 4x4 จะมีเกณฑ์การพิจารณาอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือจะต้องมีขั้นตอนการดาวต่ำก็คือ 20% 25% ขึ้นหรือ 30% ขึ้นแล้วแต่เกณฑ์ไฟแนนซ์นะคะแต่ต้องมีคนค้ำทุกกรณีถ้าเป็น4ประตูยกสูง 4 wheel นะคะก็จะต้องมีคนค้ำทุกกรณีนะคะจะต้องมีคนค้ำทุกกรณีแต่จะมีกรณีที่ ไม่ต้องค้ำก็ได้เดี๋ยวฝ้ายมาพูดให้ฟังอีกทีว่าเป็นกรณีอะไรนะคะ มาพูดถึงรถ Revo Revo Cab Revo ตอนเดียว Revo 4ประตูเริ่มต้นดาว 5% ได้ย้ำก็คือถ้าเป็นเจ้าบ้าน เลี่ยงคนค้ำได้เป็นพนักงานประจำอายุงาน3ปีไม่ติดเครดิตเสียเลี่ยงคนค้ำได้เช่นกันหรือ ใช้ระบบแคมเปญ Buy More ก็คือมีการออกรถครอบครองรถมาแล้ว 3 ปีผ่อนดีไม่มีล่าช้า ยิ่งไม่มีพักชำระหนี้ที่ผ่านมายิ่งดีนะคะ ก็สามารถที่จะเลี่ยงคนค้ำนอกได้เช่นกัน ในการเลี่ยงคนค้ำเหมือนเดิมคือลูกค้าเนี่ยต้องมาดูรายได้ของเราและเราจะไปกู้เขาเนี่ยเราผ่อนได้ไหมรายได้เราเท่าไหร่ คนที่ให้กู้ก็จะมองว่าเราเหลือรายได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือรายได้ต้องเป็น 2 เท่าของค่างวด แล้วก็จะมีบางเกณฑ์ไฟแนนซ์รายได้ 2.5 บางเกณฑ์ไฟแนนซ์รายได้ 2 เท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่เกณฑ์แต่ปกติประมาณ 2 เท่า โดยปกตินะคะ ก็ถ้ารายได้ 2 เท่าแล้วเข้าแก๊ป อะไรก็ตาม 3 ช่องทางที่ฝ้ายพูดไป ก็สามารถออกรถ revo ตอนเดียว 4 ประตูขับเคลื่อน 2 ล้อ Smart Cab นะคะ ได้ออกได้เลย แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ติดเครดิตเสียด้วยนะคะ อยู่บนพื้นฐานที่ไม่ติดเครดิตเสียด้วยนะคะ มาพูดถึงกลุ่มลูกค้าเก่ากัน ในส่วนกลุ่มของลูกค้าเก่าเนี่ย ลูกค้าเก่าจะมีสิทธิประโยชน์อะไรมากกว่าลูกค้าทั่วไปนะคะ ก็คืออย่างแรกแหละ ลูกค้าเก่ากลุ่มหนึ่งก็คือลูกค้าเก่าของ Toyota Leasing ลูกค้าเก่าของ Toyota Leasing โดยตรงนะคะ ทาง Toyota Leasing เนี่ยจะมีระบบ Top Serve ในการที่จะเช็ครายชื่อลูกค้าเป็นหลักแสนรายชื่อนะคะ ว่าจะอยู่ในกลุ่มหนึ่งของลูกค้าเก่า Toyota Leasing ไหม แน่นอนแหละ ถ้าเกิดเราเช็คเข้าไปปุ๊บ แล้วชื่อเด้ง ขออภัยพูดข้ามขั้นตอนนิดนึง ในการเช็ครายชื่อเนี่ยให้พนักงานขายเป็นคนเช็คให้ได้ เช็คจากอะไร เช็คจากหน้าบัตรที่มีเลข 13 หลัก หรือแจ้งเลข 13 หลักบน ID บัตรประชาชน ให้กับพนักงานขายเช็ค หรือให้กับทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เช็คก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเช็คไปปุ๊บ ปิ้ง ขึ้นสิทธิ์มาเป็นหน้าสีเขียว ลูกค้าที่ขึ้นสิทธิ์มาอยู่กลุ่มหนึ่งสามารถที่จะดาวน์ 0% ได้เลยค่ะ สามารถที่จะดาวน์ 0% ได้เลย revo ทุกรุ่น นะคะ revo ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็รวมถึงรถเก๋ง รถ SUV นะคะ 7 ที่นั่งได้เลย สามารถดาวน์ 0% ได้นะคะ เท่ากับว่าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าของ Toyota Leasing ประวัติ ก็ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มรายชื่อประมาณแสนกว่ารายชื่อนะคะ อันนี้คือกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่2ก็เป็นลูกค้าเก่าเหมือนกัน แต่รายชื่ออาจจะไม่ได้ขึ้น อยู่ในระบบ ในตัวของ ระบบรายชื่อปัจจุบันเนี่ยค่ะ อาจจะยังไม่ได้ขึ้น จะไปอยู่ในกลุ่มที่2 ในกลุ่มที่2เนี่ยทำไมรายชื่อไม่ขึ้นก็ไม่ต้องไปตกใจนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย อาจจะเป็นระบบการเลือกรายชื่อขึ้นมาจากลูกค้า 1 อาจจะปิดบัญชีไปแล้วนาน เคยเป็นลูกค้าเก่า Toyota Leasing จริง แต่ว่าปิดบัญชีไปแล้ว นานหน่อย 2 ปีก็อาจจะโดนดึงชื่อไปอยู่กลุ่มที่2นะคะ หรือว่าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่า Toyota แต่ไม่ใช่ลูกค้าของ Toyota Leasing นะคะ ก็จะไปอยู่กลุ่มที่2 ในกลุ่มที่2เนี่ยก็สามารถ ดาวต่ำ 5% ได้ ดาวต่ำ 5% ได้ ของ Revo นะคะทุกรุ่นแล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะไม่ต้องใช้คนค้ำเลยไม่ต้องไปมองถึง เจ้าบ้านไม่ต้องไปมองถึงมีรถคันที่2ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็ไม่ต้องไปมองถึงพนักงานที่เป็นพนักงาน ประจำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะไม่ค้ำได้ แต่ว่าในการที่ไม่ค้ำเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยว่า ก่อนหน้านี้เคยไปยื่นอะไรมาไหมแล้วก็ความแน่นของอาชีพเป็นยังไงนะคะแล้วก็ อาชีพเนี่ย มีความ มั่นคงของอาชีพที่เป็นมุมมองของไฟแนนซ์มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าเบื้องต้นถ้า ทุกอย่างตรงตามเข้าเกณฑ์มีจุดแข็งให้ไฟแนนซ์จับให้ไฟแนนซ์ให้ระบบเครดิตพิจารณาจับนะคะก็สามารถค่ะมาพูดในส่วนถึงกลุ่มลูกค้าเก่าของ Toyota นะคะก็เดี๋ยวฝ้ายขอสรุปง่ายๆก็คือลูกค้าเก่าของ Toyota เนี่ยมี2กลุ่มกลุ่มแรกคือเป็นลูกค้าเก่าของทาง Toyota Leasing โดยตรงนะคะก็ต้องมีการเช็คสิทธิ์จากเลข ID ผ่าน เซลล์หรือว่าผ่านเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะก็ถ้าขึ้นสิทธิ์มาเป็นหน้าสีเขียวอยู่ในกลุ่มหนึ่งนะคะก็สามารถเริ่มต้นดาว 0% ได้นะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำได้ตามกรณีนั้นๆที่เข้าเกณฑ์นะคะหรือเริ่มต้นการดาวไม่ถึง 15% ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำได้เช่นกันแล้วก็ตามกรณีเกณฑ์ของไฟแนนซ์นะคะแล้วก็กลุ่มที่2นะคะลูกค้าเริ่มต้นดาว 5% นะคะเราก็ไม่ต้องใช้คนค้ำเช่นกันนะคะไม่ต้องใช้คนค้ำเช่นกันแล้วก็ในส่วนข้อดีของลูกค้าเก่าของทาง Toyota นะคะสามารถเลือกเป็นส่วนลดพิเศษได้หรือเลือกเป็นส่วนลดอัตราดอกเบี้ยได้นะคะสอบถามได้ที่ทางพนักงานขายได้เลยหรือใครสนใจตัวรถก็สอบถามมาที่ฝ้ายได้นะคะแล้วก็มาพูดถึงอีกหนึ่งช่องทางสำหรับกลุ่มลูกค้าเก่าต่างยี่ห้อ ลูกค้าเก่าต่างยี่ห้อนะคะก็สามารถ ใช้ร่วมกับแคมเปญที่ไม่ต้องใช้คนค้ำได้อย่างที่ฝ้ายบอกไปเบื้องต้นที่ว่าเคยมีรถมาแล้วก็ครอบครองมา3ปีอะค่ะก็คือถ้าเกิดมีรถมาแล้วนะคะแล้วครอบครอง3ปีก็มาซื้อรถ ทาง Toyota Revo ได้ดาวต่ำ 5% แล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำได้เช่นกันนะคะครอบครองมาแล้ว3ปีนะคะแล้วจะได้เพิ่มจาก การที่ไม่ต้องใช้คนค้ำก็คือเลือกรับเป็นส่วนลดเพิ่มเติมพิเศษหรือเลือกรับเป็นส่วนลดอัตราดอกเบี้ยได้จากหน้าตารางนะคะก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนหรือลูกค้าเคยมี รถยี่ห้ออะไรมาหรือเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้านะคะแล้วก็ในส่วนของลูกค้าต่างยี่ห้อลูกค้าต้องใช้สิทธิ์เองไม่สามารถโอนสิทธิ์ได้นะคะต้องเป็นชื่อตรงเท่านั้นแต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้า สามารถโอนสิทธิ์พ่อแม่ลูกสามีภรรยาได้ในการที่จะให้สิทธิ พิเศษต่างๆนะคะสามารถที่จะโอนสิทธิ์ได้ ถ้าเกิดว่า พ่อเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าพ่อเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้ารถคันเก่าเป็นชื่อพ่อแล้วลูก จะมาซื้อรถคันใหม่โตโยต้า แล้วเอาสิทธิ์พ่อมาให้ลูกได้ไหมได้ แต่พ่อต้องมาเซ็นกู้ร่วมหรือเซ็นค้ำให้ลูกในสัญญาเดียวกันนะคะแต่ลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจในการเซ็นก็เป็นการเหมือนกับเซ็นแอปค้ำหรือกู้ร่วมปกติแต่สัญญาการเช่าซื้อก็ออกมาเป็นชื่อลูกนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝ้ายอาจจะพูดในบางช่วงวนไปวนมานะคะก็มือใหม่หัดทำคลิปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยผิดพลาดประการใดด้วยคำพูดหรือฟังไม่ชัดนะคะหรือว่า อะไรที่ยังไม่เข้าใจนะคะก็สามารถที่จะ กดลิงก์เข้ามาในไลน์เดี๋ยวฝ้ายจะแปะไว้ให้นะคะในไลน์ส่วนตัวได้นะคะแล้วก็ฝ้ายก็จะตอบให้ในเกณฑ์การจัดไฟแนนซ์หรือเกณฑ์การดาวน์เกณฑ์การผ่อนที่ลูกค้าต้องการสอบถามนะคะผ่านไลน์จะง่ายกว่านะคะผ่านไลน์จะง่ายกว่าเดี๋ยวฝ้ายจะแปะไว้ให้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวฝ้ายจะดูคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์กับลูกค้ากลุ่มที่จะออกรถใหม่ป้ายแดงลูกค้ามือใหม่หรือลูกค้าซื้อรถเพิ่มเติมหรือลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเทิร์นรถนะคะก็เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์มากมายหลายอย่างนะคะมาพูดให้ฟังนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ